มีดเดียวนี่ อันนี้ก็มีดเดียวนี่
อ่า
มีดเดียวล้นโป๊ะ
อือ
มันนี่นี่มีดสองแม่หักก็ขีดมือนี่นี่
อ๋อมีสอง
นี่มันยังยอยอยู่นี่
มันก็สิล้นโป๊ะแล้วนี่มีสองนี่ก็ได้
โอ้คือปวดแท้นี่
โอ้เพิ่นเฮ็ดเองเนาะนี่เนาะ
อย่าจะมันตายเท่านั้นล่ะ
บ่ตายครับบ่ตายตัวนี้มันอั้นดนมันอั้นดนมันก็ออกมา
เพิ่งอย่างมันสมบูรณ์อย่างมันใหญ่มันก็ล้นโป๊ะแล้วสองโป๊ะเป็นตัวอย่างไงปานนี้
อ่า ปลามันยืนมาตั้งห้าปีหกปีเนาะแม่
อืม
โอ
แม่ขีด้บ้างสองโมงเช้านี่แหละมันนี่มันยังย้อยอยู่นี่
โอ้
โอ้ก็ได้ล้นโป๊ะนั่นมีดเดียวมันอยู่สามมือเป็นหยัง
โอ
ขี้
้
มันสิบ่ตายบ่ล่ะ
คร้านกรีดแล้วเทื่อ
มันบ่ตายครับ
แต่ว่าแม่ก็สิบามือกรีด
อืม
แม่นบ่
<laughs> เออว่ามือกรีดดีละมันใหญ่หลายอยู่
มันมันสิบ่ได้เต็มเป้าคันสิกรีดยามมื้อแลงก็บ่ไหวดอกห้าทุ่มหกทุ่มตีหนึ่งตีสองมันก็สิ
แม่น ยังย่อยอยู่
อืม
เออ มันเฮาเฮาก็สิได้แต่ยามมื้อเช้าบ่ได้ยามมื้อเช้าแล้วก็ยา
อ่า อืม
อืม
แม่นแม่นแม่น
แสดงว่ามีดเดียวล้นโป๊ะนี่เนาะ
มีดเดียวเต็มโป๊ะบ่แม่
นี่
อันเด้
ปลาสุดยอดแท้วะ
มีดเดียว
ปุ๋ยเฮานี่เฮาแนะนำให้ขุดใส่
เออ
<laughs> ปานจังซี่ก็แม่นอยู่ดอกแต่ว่ามันก็บ่คักปานใดนะ
เออ ก็ย่าหัวมันเถอะเรากับ
อ่า
อืม
ผู้เฒ่าเนาะ
ครับ
ผู้เฒ่าเราเฮ็ดเองเนาะโอ้เราเฮ็ดสมบูรณ์ออกสู่ต้นแม่นบ่แม่ไปเฮ็ดนี่
แต่ว่าก็
กับ
โอ้
เราก็ทาไปนำเราก็ทันละไส้ก็หลายปูอยู่เด้ล่ะบ่
ดูแลไปนำ
อืม
แม่นว่าออกสุดต้นเพราะว่าเราทันละไส้ถ้าเรามีเวลาเลย
อ๋อ ท่านใดมีเวลาเฮ็ดอยู่
อืม
เอ่อ
ต้นใดเฮ็ดนี่ออกสู่ต้นแม่นบ่
เออ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ต้นใดเฮ็ดนี่ออกสู่ต้นดันที่เบิ่งแล้วออกสู่ต้น
นี่เด้แม่ก็สิได้มาหยอดอีก
อืม
หาปีบ่มีน้ำ
โอ้สุดยอดขนาดห้าปีเนาะปลาไว้เนาะ
เออ
ดีว่าสันแม่เฮาปลาไว้แล้วมันยัง
มันก็ไข่เห็นแหล้วมันก็ไข่ก้อนเฮาอัน
เนาะดีกว่ามัน
เฮาบ่ได้ใส่มัน
ปลาไว้ซื่อๆ แม่น
อืม
เฮาอั่นถือว่าคุ้มค่าเนาะครับ
แต่ว่าขออย่างเดียวอย่าให้มันตายมันออกหลายอย่ามันตาย
บ่ตายแม่บ่ตาย
แต่กี้มันก็ออกจังซี่ล่ะ แต่ว่าบ่ได้ทาหยังก็ใส่ปุ๋ยธรรมดามันออกหลายหลาย
อ๋อ โอ้ มันออก
ออกแล้วก็ตายแล้วมันบ่มียาเนาะอันนี้มันมียาบำรุงมัน
อันนี้มียารักษาบ่มีปัญหาแม่แต่
อันนี้เราถากดอกซุมนี้เราถาก
อืม
เราก็ถาก
อืม
ปกติแหละ
ไปได้หลายแล้ว
อืม
เราเฮ็ดเองเลยผู้เดียวเรา
เราเฮ็ดเองเรา
ปอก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 เราหั่นน่ะ
เฮ็ดไปก็ก็
โอ้
แขกมาเราก็ไปหานี่จังซี่แหละได้แขกมา
เออ
เออ
เออเออถือว่า
ดีตลอดเนาะแม่เนาะ หาบอกพี่น้องเขาเนี่ยสันแม่ผมถ่ายวิดีโออยู่
อืม
บอกพี่น้องเขาเนี่ยผู้ใดสนใจ
จ้าจ้าจ้าบ่เป็นหยังเขาเจ้ามาถามมันสิ
อืม
ถามอยู่มันบ่
บ่ตายบ่เพราะว่าเอออันนี้แม่ก็ทันละฮู้จักเพราะว่าแม่หักก็ใช้ผลแต่ว่าได้ผลแม่ว่า
อ่า แต่ว่าของแม่นี่ว่าได้ผลดีละแม่นบ่
จ้า
อืม
ได้ผลเกินคาดเนาะครับเนาะตัวนี้
จ้าแต่ว่าเพิ่นมาคำเพิ่นมาบทเจ้ามาขายอย่างก็มาถาม
ครับ
น้ำบ่มีหาปีก็ออกได้ภายในเจ็ดมื้อเนาะก็ถือว่าโอเคตัวเนาะแม่เนาะ
ครับเฮารัก
อันนี้มันเฮา
เออ
รักษาแค่สองมือ
หาก็ได้ใช้มันก็ก็ได้ผลอยู่
อ่า
อืม
หาก็ได้ใช้ก็คือได้ผล
ก็เพิ่งได้ใส่เนาะก็เพิ่งรู้จักยาเฮา
แต่ว่า จ้า
อืม อันนี้แม่หยังนี่บอกพี่น้องเขาเนี่ย
แม่ดวง
แม่ดวง
จ้า
ครับ
พนัสแบงเนาะ
จ้าจ้า
ถามผู้ใดก็รู้จักกันบ่
ถามผู้ใดก็ฮู้จักมาโลดมาแวะนาสะแบงก็สิฮู้จัก
มาเบิ่งสวนได้ มาเบิ่งสวนแม่ดวงได้
ลั่น
จ้า
ลั่นยางนี่แหละเนาะ
จ้า
เออนี่ละสวนยางเพิ่น ก็ถือว่าโอเคเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าจ้า
อยากกินพาราพาราพิษนี่
นี่แหละก็จังสิแล้วมันก็ย่อยจังซี่
อ่าก็ง่ายดี
โอ้สุดยอดสุดยอด
มีเดียวได้ล้นโป๊ะผลลองดูมีเดียว
มันกัน
ธรรมดาเด่น
มันลั่นมาโดน
อย่างสิบสิบห้าปีเนาะแม่เนาะอย่างต้นอย่างเนาะ
นี่เด้ จ้า โอ้ย
สิบห้าปี
มันแม่นอยู่บ่สิบห้าปีบ่แม่นตาย
ผมว่ามันหลายกว่าสิบห้าปีไปแล้วในต้นบางไงหนึ่ง
ก็เลี้ยงลูกก็จนได้รับปริญญาเอกปริญญาโทไปแล้ววะ
โอ้ยปริญญาโทนี่สิบเก้าปีละ
<laughs>
เก้าปีละ ถือว่าออกสมุนก็ถือว่าผ่านเนาะแม่เนาะจากเฮานี่ถือว่าเก่งเติบ
แต่ว่า
มาจังซั่นล่ะ
แต่ว่าคันนั้น
อืม
สิไปทาทาธรรมดาเฮาคือต้นบ่เป็นหยังนี่
ท่าไป
จะออกสมบูรณ์ดีอีหลีอยู่
เออออกสมบูรณ์ดีอยู่
ครับ มาละอยากให้ท่าครับอยากให้ท่าจังสั่นล่ะ
เออ
อยากให้ท่าต้นปกตินี่น้ำหนักมันจะเพิ่มครับ
ถ้าต้น
ปกติ เออแต่ว่าน้ำหนักนี่เฮาก็รอเบิ่งเฮา
อืม
เออ
ตอนเฮาสั่ง
ครับน้ำหนักมันจะ
อืม
เออ
เพิ่มร้อย
แต่ขายจักเทือไปสั่นท่าของเฮา
ฮะ
ขายจักเทือแล้ว
อันไหน
ท่าของเฮานี่ได้ขายจักเทือ
ได้ได้จกขายจักเทื่อแล้วครับแม่
เนี่ยบ่ทันละขายแล้วเพราะว่ามันฝนตกเด้
เพิ่งวันนี้นั่นบ่ อ๋อ
อ๋อ
มันบ่ได้กรีด
อืมอืม
เพิ่งวันนี้เนาะ
แต่ว่าแม่ก็ต้องสิบ่ามือกรีดค่ะมันเป็นจังซี่มันออกจังซี่แม่แม่ก็ต้องได้บ่า
เออ แม่นั่นละเฮาบาขีดเอา
จ้ะ
อืมเดี๋ยวโอเคนะแม่เนาะ
ครับ
จ้ะ
หางสละแม่มีร่างกายแข็งแรง
สาธุสมความปราร
ร่ำรวยอย่างหลายๆ ได้นำจากสมบูรณ์เด้อสวัสดีครับ
จ้ะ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 